สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกากลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปทำงานที่อังกฤษมาเกือบเกือบสิบวัน วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของคลิปวิดีโอแบบนี้ คลิปนี้นะครับคุยในเรื่องของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับต่อยอดมาจากที่หงแดงเนี่ยสามารถถล่มชนะปีศาจแดงเจ็ดประตูต่อศูนย์ในวันศึกแดงเดือดครั้งนั้นซึ่งผมอยู่ในสนามด้วย แล้วก็ในเกมล่าสุดครับหงแดงปีกหักซะงั้นฮะอย่างน่าเหลือเชื่อเลยจาก เจ็ดศูนย์ แล้วมาแพ้ทีมบ๊วยอย่างบอร์นมัธเนี่ยศูนย์ประตูต่อหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับหงแดงลิเวอร์พูลครับคลิปนี้อีกามีคำตอบให้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ จากวันที่หงแดงถล่มชนะปีศาจแดงเจ็ดประตูต่อศูนย์มันควรจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญแต่กลับกลายเป็นว่า หงแดงดันมาแพ้บอร์นมัธอย่างไม่ควรแพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งประเด็นแรกคือ ความสม่ำเสมอของหงแดงปีนี้ยังแก้ไม่หายนะครับ ต้องยอมรับก่อนเลยนะครับว่าภาพรวมของเกม บรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอล ในวันที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถถล่มชนะอาริตลอดกาลหมายเลขหนึ่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันมีแต่ทิศทางบวก ทุกคนเล่นได้อย่างมั่นอกมั่นใจมีความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันมี passion เกินร้อยทุกอย่างมาเต็ม ทั้งแท็กติกฝีเท้าความสามารถ การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า การเล่นเกมรับที่แข็งแกร่งแดนกลางที่วิ่งสู้ฟัดไม่มีหมด แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการยิงประตู สามผู้เล่นในแดนหน้าที่ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับในวันนั้นโคดี้กักโปเดวินนูนเยสโมซาร่าแม้กระทั่งตัวสำรองอย่างบ๊อบบี้ฟิมิโนล้วนแล้วแต่เล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมันควรจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับแม้กระทั่งความเชื่อของแฟนบอลหงแดงเนี่ย ก็บอกว่านี่แหละ คือเกมที่ดีที่สุดของซีซั่น สิ่งที่ลิเวอร์พูลจะต้องทำให้ได้คือการต่อยอด การเข้าเบรกเข้าฟอร์มแล้วการไปเยือนบอร์นมัธแม้ว่าจะไปเยือนนะครับแต่มันไม่มีข้อแม้ครับถ้าคุณมองถึงในเรื่องของ top four เนี่ยเกมนัดนี้คุณต้องชนะให้ได้ อาจไม่ต้องยิงถึงในเกมที่เจอกับปีศาจแดงก็ได้นะครับชนะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง สามสอง มันคือสามคะแนนที่ล้ำค่าแล้วควรจะเป็นแบบนั้น แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ นอกเหนือจากอาการบาดเจ็บของผู้เล่น ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเจ็บ เดี๋ยวหายเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวหายเดี๋ยวมา นั่นก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอในการเล่น โดยเฉพาะการเล่นเป็นเกมเยือน หงแดงยังแก้ไม่หายเลยครับ ซีซั่นนี้ฟอร์มการเล่นของหงแดงในเกมไปเยือนเนี่ย เข้าตากรรมการเป็นอย่างมากครับ การแพ้คู่ต่อสู้ในโซนสีแดงหรือโซนที่กำลังจะตกชั้น ทั้ง สาม เกมในการออกไปเยือนไม่ว่าจะเป็นในวันที่พวกเขาออกไปเยือนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้ ศูนย์หนึ่ง หรือการไปเยือนลีดส์การไปเยือนบอร์นมัธนี่คือสิ่งที่กระชากไม่ให้ลิเวอร์พูลนะครับขึ้นไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็น การลุ้นพื้นที่ top four ตอนนี้ก็เลยหนัก เพราะว่า สาม เกมนี้ Forest Leeds บอร์นมัธไม่ก็มีข้อแม้เช่นกันครับ มันควรจะเป็น เก้า คะแนนเต็ม แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาเสียไปถึง เก้า คะแนนให้กับทีมเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าทีมเหล่านี้ไม่มีมือไม่มีตีน ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ แต่ผมกำลังหมายถึงว่าระดับชั้นวรรณะคุณภาพตัวผู้เล่น ทุกสิ่งที่เป็นฟุตบอลเนี่ยหงแดงดูดีกว่าครับ แต่การพลาดแบบนี้ซ้ำๆซักๆ มันก็เลยทำให้ตลอดซีซั่นนี้ หงแดงยังไม่เคยพาตัวเองไปอยู่ในโซนทำเลทองอย่าง top four เลย ยังไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียว โอกาสใกล้เคียงที่สุดก็คือการชนะบอร์นมัธและขยับขึ้น แต่ก็ทำไม่สำเร็จ นี่แหละครับคือปัญหาใหญ่มากของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้เลยครับ ประเด็นที่สองครับ แนวรับกลับมาปั่นป่วนอีกครั้งหนึ่ง การเก็บ clean sheet ห้า นัดติดต่อกันก่อนหน้านี้นะครับ มันคือผลงานระดับ masterpiece มันคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะต้องทำให้ได้อย่างต่อเนื่อง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังๆนะครับ หงแดงได้ขุนพลคู่ใจขุนพลที่ดีที่สุดในเกมรับกลับมาลงเล่นอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ใครจะคิดว่าการที่คุณไม่ได้เสียประตูเลยในศึกแดงเดือดแล้วดันมาเสียกับทีมบ๊วยอย่างบอร์นมัธเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น นี่คือเกมที่สองนะครับที่ลิเวอร์พูลตอนที่มีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิล ฟันไดค์และแอนดรูโรเบอร์สันซึ่งเป็นสี่ back four ที่ดีที่สุดที่ลิเวอร์พูลมีในปัจจุบัน แล้ว สี่ คนนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกัน แล้วพบกับความพ่ายแพ้ คือถ้า สี่ คนนี้ลงเล่นร่วมกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเชื่อขนมกินได้ครับ มันมีความเชื่อมั่นในทีมทั้ง สี่ คน แต่นี่คือครั้งที่สองครับ ที่ลิเวอร์พูลพบกับความพ่ายแพ้ นัดแรกก่อนหน้านี้ที่กองหลังชุดนี้ลงเล่นร่วมกันแล้วแพ้เนี่ยย้อนกลับไปนะครับในนัดชิงชนะเลิศ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นที่แล้ว และครั้งนี้พวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะรักษาคลีนชีทได้ ประเด็นข้อที่สามนะครับ นี่คือเกมที่สามารถพูดได้เต็มปากว่า หงแดงเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างน่าเกลียด มันแตกต่างราวฟ้ากับเหว สวรรค์กับนรกเลยนะครับ ถ้าใครได้ดูในเกมที่หงแดงเจอกับปีศาจแดงในศึกแดงเดือดเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เพียงแค่ไม่กี่วัน วันนั้นผมอยู่ในสนามครับ ได้เห็นทุกสิ่งที่เป็นฟุตบอล มันอย่างที่ผมบอกไปในช่วงแรกๆเลย มันดีไปหมดเลยครับ เกมรับไม่เสีย เกมรับไม่ได้ก่อความผิดพลาดแบบง่ายๆ จนนำไปซึ่งหายนะครั้งร้ายแรง แดนกลางเล่นกันขยันขันแข็งวิ่งใส่สุดไล่สุด แล้วเอาชนะในจุดยุทธศาสตร์สำคัญเหนือปีศาจแดง ตัวจริงข้างหน้า ไว้ใจได้ เข้าจังหวะ ลงล็อกแล้วทำประตู ซ้ายขวาตรงกลางแม้กระทั่งตัวสำรอง แต่เกมนัดนี้ภาพรวมทั้งสามแดน แดนหลังกลางหน้า ล้วนแล้วแต่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน กองหลัง อันนี้ชัดเลย พลาดหลายต่อหลายครั้งใน สี่สิบห้า นาทีแรก กองกลางเหรอครับ เกมนัดนี้ เก็บบอลไม่ได้ control เกมไม่ได้ เหมือนในศึกแดงเดือดกับปีศาจแดง ส่วนข้างหน้ามีโอกาสนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มี มีโอกาสประมาณ สิบห้า แต่ขาดความเฉียบคม ขาดความแม่นยำ ขาดจังหวะเหี้ยมเกรียม หรือเราสามารถพูดได้ว่ากระสุนหมด ยิงไปหมดแม็กและในเกมก่อนหน้านี้ นี่ยังไม่ได้รวมถึงเรื่องของแท็กติก ที่มันไม่ได้ก่อเกิดความได้เปรียบ หรือในแง่ง่าบวกในสนามเลยครับ มันเป็นสิ่งที่เจนคล็อปต้องไปคุยกับทีมงาน ต้องไปเปิดอกคุยกับนักเตะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมฟอร์มการเล่นไอ้ตอนที่เจอกับปีศาจแดงถึงได้แบบเกือบจะ perfect เลย แต่พอมาเกมกับบอร์นมัธและนัดเยือนแบบเนี้ยทำไมคุณเล่นกันอีกแบบนึงอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นมันต้องนั่งคุยกันแล้วครับ ประเด็นข้อที่สี่ เหนือสิ่งอื่นใดครับ ยกเครดิตให้กับบอร์นมัธอ่ะแน่นอนครับ บอร์นมัธเนี่ย ทุกเกมของพวกเขาเปรียบเสมือนนัดชิง นัดชิงฟุตบอลถ้วยที่ต้องชนะเท่านั้น เพราะสถานการณ์ของบอร์นมัธตอนนี้กำลังดิ้นรนสุดชีวิตในการกระชากตัวเองหนีออกจากโซนสีแดง แม้ว่าจะต้องเจอกับทีมใหญ่กว่า แต่ถ้าหากว่าพวกเขาเตรียมความพร้อมมาได้ดี สู้กันแบบสุดใจขาดดิ้น มันก็ไม่แน่ครับที่พวกเขาจะได้แต้ม ตอนแรกเนี่ยคาดหวังถึงการมีแต้มในบ้าน การไม่แพ้ในบ้านก็ถือว่าเป็นเป็นผลลัพธ์ที่ดีแล้ว แต่ถ้าชนะลิเวอร์พูลได้เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันคือ big bonus ก่อนหน้านี้พวกเขาเกือบทำได้ในเกมกับอาร์เซนอล ก่อนที่โดนอาร์เซนอลรัวแซงคืนแล้วโดนยิงทดเจ็บในช่วงท้ายๆเกมเลย แต่พอมาในเกมนัดนี้ครับ สิ่งที่ได้เห็นจากการเล่นของบอร์นมัธคือความตั้งใจ ความมุ่งมั่น แล้วก็มีการ organize กันทั้งทีม ก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทุกๆแดน ทุกพื้นที่ของสนาม ซึ่งก็ต้องชมทางแกรี่โอนิลครับกุนซือของบอร์นมัธที่งัดเอาแท็กติกยืนต่ำๆปิดพื้นที่ทั้งเกมริมเส้น และรักษาช่องไฟ สั่งการให้ลูกทีมเนี่ยไปกองอยู่ที่แถวๆหน้าประตู เพื่อไม่ให้ลิเวอร์พูลเจาะกันได้อย่างง่ายๆครับ และในขณะเดียวกันครับ พวกเขามีกลยุทธ์ในการโจมตีทีมอย่างลิเวอร์พูลนั่นก็คือการบีบเข้าหานักเตะของลิเวอร์พูลที่กำลังได้บอล แล้วบีบให้สุดเลยครับ เพื่อลุ้นให้นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยก่อความผิดพลาด แล้วก็เตรียมโต้กลับเร็วเล่น counter attack ฉับพลัน ซึ่งตลอดทั้งเกมนั้นแท็กติกแบบนี้ของบอร์นมัธเนี่ย ค่อนข้างได้ผลนะครับ เกมรับของบอร์นมัธดีมากครับลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะเจาะแล้วก็ฝ่ากำแพงแนวรับของบอร์นมัธได้เลยนะฮะ แม้ว่าอาจจะมีช็อตผิดพลาด แต่ ลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถฉกฉวยโอกาสตรงนั้นได้สำเร็จแม้กระทั่งการยิงจุดโทษของโมซาลาห์ ที่ทำได้ไม่ดีพอ ประเด็นข้อสุดท้ายครับ สถานการณ์ตรงนี้ครับ ผมบอกเลยว่าการลุ้น top four ของลิเวอร์พูล กลับมาเหนื่อยอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่พวกเขาเนี่ย แพ้แล้วแพ้แบบเกมไม่ควรแพ้ ทีมคู่แข่ง อย่างสเปอร์ ทำได้สเปอร์ชนะได้ มาเลยฉีกหนีลิเวอร์พูลไปอีก เชลซีตอนนี้กำลังมาแรงมาก ชนะได้ติดๆกันแล้ว ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายชนะเกมก่อนหน้านั้นแบบถล่มทลายตอนนี้พวกเขามาแพ้บอร์นมัธอย่างน่าเสียดายแล้วโปรแกรมการแข่งขันนี่บอกเลยว่ามันเหนื่อยมากนะครับ ชะตาชีวิตของลิเวอร์พูลเนี่ยกลับกลายเป็นว่าดันมาอยู่ในสามเกมถัดไป ซึ่งเป็นสามเกมที่หนักหน่วงสาหัสเหลือเกินครับ การเจอกับ manchestercity ที่ต้องการชัยชนะเพื่อไล่ล่าแชมป์กับอาร์เซนอลการเจอกับเชลซีที่กำลังมาแรงณเวลานี้ รวมถึงอาร์เซนอลที่ต้องการชัยชนะเพื่อฉีกหนี manchestercity มาเป็นเกมที่โอ้โห เหนื่อย หนัก แล้วต้องเตรียมการบ้านค่อนข้างเข้มข้นมากครับ นี่คือสามเกมที่ลิเวอร์พูลพลาดไม่ได้ ถ้าหากลิเวอร์พูลหวังจะเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้า สามเกมนี้ คุณต้องชนะด้วยซ้ำ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าเจอร์คล็อปกับทีมงานจะทำได้หรือไม่ เอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณคนด้วยนะฮะที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ